สวัสดีขอรับท่านจอมยุทธทั้งหลายขอต้อนรับเข้าสู่ Dynasty Warrior ภาคที่ 4 นะขอรับย้อนวันวานกันอีกครั้งหนึ่งนะขอรับ ภาคนี้เป็นภาคแรกที่ผมเล่นนะ แล้วอันนี้ผมเล่นในภาค Extreme Legend แล้วผมโหลด ไอ้ภาคหลักเข้ามาใน Extreme Legend เรียบร้อยแล้วนะขอรับอันนี้เป็นการเลือก ระดับความยากนะครับมีอยู่ 5 ระดับถ้าเป็นภาค Extreme Legend นะ ผมจะเล่นในโหมดมาตรฐานก็คือในโหมด Hard นะขอรับเพราะว่าภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่สุดโหดแล้วก็คือ อะไรบางอย่างมันยังไม่สมดุลนะขอรับเอาละ New Game กันไปเลยนะขอรับ เลือกอันนี้จะเป็นการเลือกฝ่ายนะครับฝ่ายวุ้ยฝ่ายง้อฝ่ายก๊กฝ่ายลิปโป้ฝ่ายตั๋งโต๊ะฝ่ายเบ้งเฮกอะไรก็ว่ากันไปนะขอรับเนี่ยฮะตัวละครมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวละคร ในภาคนี้นะครับในแต่ละก๊กก็จะมี 11 ตัวนะขอรับ เฉพาะ ก๊กหลักๆนะ เอาละเดี๋ยวรอบนี้ ผมจะขอเล่นกวนอูก่อนเลยนะขอรับกด O เข้าไปนะขอรับเป็นการเลือกชุดนะขอรับผมไม่แน่ใจว่าภาคหลักอ่ะมีให้เลือกชุดแบบนี้เลยไหมเพราะผมเล่นนานแล้วเล่นอุ้ยตั้งแต่สมัย10กว่าปีที่แล้วนู่นเอาละเดี๋ยวผมจะเลือกกวนอูก่อนแล้วกันนะขอรับภาคนี้มันจะมีความแตกต่างจากภาค 5 ก็คือมันเป็นการอัปเดต อัพเลเวลนะขอรับเอาละ บทที่ 1 นะครับการสาบานในสวนท้อนะขอรับนี่ เนื้อเรื่องนี้เนื้อเรื่องในภาคนี้จะเป็นเนื้อเรื่องรวมนะขอรับหมายถึงว่า จ๊กก๊กก็คือจะรวมไปเลยรวมเป็นตอนเดียวไม่มีแยกเป็นตัวละครแต่ละบุคคลหมายถึงว่าไม่มีฉากจบ ของแต่ละตัวละครแยกนะขอรับคือเล่นรวมไปเลยก๊กก็คือก๊ก ก๊กจ๊กก๊กก็คือจ๊กก๊กงอก๊กก็คืองอก๊ก วุยก๊กก็คือวุยก๊กนะขอรับจะเล่นรวมกันไปเลย นี่แหละครับ ก็ถือเป็นภาคที่ผมชอบมากที่สุดก็คือเป็นภาคแรกที่ผมเล่นไงเอาล่ะอันนี้เป็น cutscene นะครับ ตอนที่สาบานกันในสวนท้อแล้วก็จะไปปราบโจรพวกพันเหลืองกันนะขอรับตามนี้เนาะ แล้วก็ส่วนไอเทมแล้วก็อาวุธต่างๆในภาค 5 เดี๋ยวผมก็จะทยอยลงเล่นนะขอรับแล้วก็อย่าลืมนะครับดูคลิป God of War ด้วยนะเอาล่ะ บทที่ 1 เรามาเริ่มกันเลยนะขอรับมี 3 ด่านนะขอรับ การใส่ไอเทมก็เหมือนกันนะครับแต่เรามาดูอาวุธก่อนนะครับอาวุธเลเวล1นะขอรับ โจมตี 16 แล้วก็ทำ combo ได้สูงสุดคือ 4 นะขอรับ เราต้องเก็บคะแนนให้ครบ 1,000 คะแนนถึงจะได้เป็นอัพอาวุธเลเวล2อาวุธ ในภาคนี้ก็คือมีทั้งหมด 9 เลเวลนะขอรับ ใส่ไอเทมกระต่ายแดงไปก่อนเลยม้ากระต่ายแดงแล้วก็ อันนี้ลูกแก้วก็จะใส่ ลูกแก้วน้ำแข็งนะครับ OP สุดแล้วเพิ่มการโจมตี เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็ใส่เพิ่มขอบเขตการโจมตี แล้วก็ ใส่เอาเป็นมูโซแล้วกัน เพิ่มมูโซสูงสุดนะขอรับ เอาละใส่ตามนี้เนาะแล้วก็อันที่ 3 นี่ก็จะเป็นบอดี้การ์ดนะครับตอนนี้เรายังพา บอดี้การ์ดไปได้แค่ 2 อยู่นะขอรับ เดี๋ยวถ้าเล่นไปเรื่อยๆเก็บเลเวลไปเรื่อยๆก็จะ มีเยอะขึ้นนะครับเอาละไป new game กันเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับในแต่ละด่าน มันก็จะมีไอเทม 2 ชิ้นที่เราจะต้องไปเก็บในทุกๆด่านนะขอรับคือเพิ่มเลือด กับเพิ่มมูโซของเราให้ยาวขึ้นนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับพอเข้าเกมมาปุ๊บให้กด L2 เลยนะขอรับจะได้เห็นพลังชีวิตของศัตรู เนี่ยครับ วิธีการฟาร์มเวลนะขอรับปราบแม่ทัพของศัตรูนะขอรับให้ได้มากที่สุดในแต่ละด่านนะขอรับ แล้วก็เล่นในโหมด normal ขึ้นไปนะขอรับจะฟาร์มหมายถึงเลเวลจะขึ้นเร็วมาก นี่แหละ เอาละขึ้นมากระต่ายแดงเลยไอ้กล่องลังไม้ที่เห็นนะขอรับภาค 5 มันจะเป็นอาวุธใช่ไหมแต่ภาคนี้มันจะเป็นไอเทมนะขอรับนี่เก็บไว้เลยนะ จำไว้นะขอรับภาค 4 เป็นภาคที่เราต้องอัพอาวุธนะขอรับอัพเลเวลอาวุธ ให้จนถึง 9 แล้วพออัพอาวุธจนถึง 9 ปุ๊บ เราก็ไปทำตามภารกิจของอาวุธของแต่ละตัวละครนะขอรับ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ ภาคนี้คือข้อเสียอย่างเดียวของมันก็คือมันจะไม่สมดุลนะครับในการตีนะขอรับลองสังเกตดีเวลาเราตีอ่ะ มันจะเป็นเส้นตรงไปอย่างเดียวเลยนะ เราจะไม่สามารถบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยนะ เวลาเราตีศัตรูอยู่เนี่ยแต่ศัตรูมันออกทางซ้ายอ่ะเราไล่ไปตามตีทางซ้ายไม่ได้นะครับขณะที่ทำคอมโบอยู่ นี่ตีน้ำแข็งไปสินะขอรับ น้ำแข็งนี่ OP สุดแล้วนี่เอาไปสิเล่นกลอู นี่แน่นี่แน่เก็บขวานมานะขอรับอุ้ยโดนตี เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นท่านจอมยุทธเดี๋ยวใจเย็นนะขอรับนี่นี่มาเลย ผมเล่นจากเครื่อง PlayStation 2 นะขอรับภาพมาเลยเบอร์หน่อยนะจ๊ะผมเข้าใจนะผมไม่ได้เล่นในคอมนะขอรับ มา ตีเข้าไป เห็นไหม ขี่หลังม้านี่ตัวแข็งทื่อเลย <laughs> ลองสังเกตดูดิ ครับเดี๋ยวเราไปตีแม่ทัพทางขวาของแผนที่นะขอรับยังมีอยู่ 2-3 ตัวนะขอรับ ไปปราบให้หมดเพื่อเป็นการอัพเลเวลอาวุธของแต่ละตัวละครนะขอรับ จริงๆอ่ะผมแนะนำให้เล่นเลย2คนนะขอรับ มันจะฟาร์มเลเวลอาวุธได้ไวมากไวกว่าก็คือหมายถึงว่าถ้าเราเล่นคนเดียวมันก็อัพแค่ตัวเดียวถ้าเราเล่น2ตัวก็คือมันก็อัพ2ตัวนะขอรับ ก็ตามนี้เนาะ เอาละ นี่แน่ว่าไงล่ะท่านจอมยุทธ เป็นไงล่ะ นี่แน่นี่แน่มาเลยมาเลยนี่ชนเข้าไป มา แล้วอีกอย่างนะครับถ้าใครเล่นภาคหลักภาค4นะที่เป็นแผ่นภาคหลักนะ ตัวละครจะมีไม่เยอะและด่านก็จะมีไม่เยอะแต่นี่ผมเล่นในภาค Extreme Legend ไง มันก็เลยมีตัวละครมาให้ครบทุกตัวนะขอรับแต่ไม่เป็นไรนะขอรับ มีภาคหลักของภาค4ก็สามารถเล่นตามผมได้นะขอรับนี่เป็นเล่นรอบแรกเลยนะเนี่ย อัพอาวุธครั้งแรกอัพอาวุธให้ดูกันเห็นจะๆเลยนะขอรับไปเลย เอาละน่าจะไม่มีละไอตัวตรงกลางไอแม่ทัพตรงกลางคงไม่ต้องไปตีละเดี๋ยวเราขึ้นไป ตีทางฝ่ายข้างบนเลยนะขอรับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในแต่ละด่านมันจะมีไอเทม2ชิ้นที่เราต้องเก็บนะขอรับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น นั่นก็คือ บินโตมันโถ กับเหล้าอุ่นนะขอรับ ซึ่งเราต้องไปเก็บในแต่ละด่านมันจะเพิ่มหลอดมูโซกับหลอดพลังชีวิตขึ้นมานิดนึง นี่ครับฟาร์ม นี่ครับโป๊ะใส่ท่าไม่ตายครับนี่ ภาคนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่ท่าไม่ตายขั้นสุดยอดเลยเพราะว่า มันตีช้า <laughs> อย่างไงไม่รู้มันลดน้อยอ่ะถ้าอุ๊ยเดี๋ยวใจเย็นท่านจอมยุทธตกจากหลังม้าแล้ว นี่แน่ ถ้าเป็นไอ ใช้ท่ามูโซปกติอะลดเร็วกว่ากันเยอะเลยอ่ะผมสังเกตมาหลายรอบแล้วล่ะ <laughs> เอาแล้วนะขอรับนี่เลยข้างล่างนะขอรับอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวคอยสังเกตนะอันนี้เป็นลายฝั่งนี้เป็นลายผมจำไม่ได้ละเดี๋ยวฟันไปก่อน เหล้าอุ่นนะครับเดี๋ยวดูหลอดมูโซนะ ดูเลยจึ๊บแหมยาวขึ้นนิดนึงต่อไปครับเดี๋ยวจะไปเก็บ บินโตหมั่นโถนะขอรับ อยู่ฝั่งนู้นไงอยู่ฝั่งตรงข้าม จะเป็นการเพิ่มหลอดเลือดขึ้นมาจิตนึงแต่ถ้าเราเก็บ เยอะๆในทุกๆด่านเก็บในทุกๆด่านนะขอรับแน่นอนครับเลือดกับหลอดมูโซนี่ยาวเฟ้ยแน่นอนไม่ต้องห่วงนะขอรับ เห็นไหมอาวุธของกวนอูยังกากๆอยู่เลยนะขอรับนี่ไง บินโตมันโถ นี่ หลอดเลือดเพิ่มยาวขึ้นมาอีกนิดนึงอันนี้จะเป็นการเพิ่มหลอดเลือดแบบถาวรนะขอรับ นี่แหละ ตอนผมเล่นผมก็เล่นสมัยก่อนผมก็ใช้สูตรนี้แหละนะขอรับ แต่ สมัยก่อนกับสมัยนี้มันต่างกันเนาะสมัยก่อนยังเล่นแบบกากๆอยู่ สมัยนี้ก็เล่นแบบโอเคพอเล่นได้อุ้ยเดี๋ยวลืมไปมันเป็นแม่ทัพใหญ่ของด่านนี้เอาม้าชนไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว นี่แน่นี่โดนเข้าไปสินี่เอาโหไม่ติดน้ำแข็งโอ้ถือว่าติดน้ำแข็งยากมากนะขอรับ ภาคนี้นะ นี่แน่โดนหมุนเข้าไปสิโดนท่ามูโซเข้าไปนะขอรับ นี่ครับกด R3 นะขอรับแทนที่หัวสิงนะขอรับหัวสิงยังไม่มีเข้ามาในภาคนี้นะ นี่แล้วภาคนี้มีการดวล 1-1 ด้วยนะครับ PVP 1-1 ถือว่าเป็นอะไรอุ้ยเดี๋ยว โดนน้ำระเบิดโดนน้ำพุอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นท่านจอมยุทธเดี๋ยว ไอ้แม่ทัพตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพ ของฝ่ายไอ้อะไรนะโจรพกผ้าเหลืองนะขอรับจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไร มันมีสามพี่น้องอ่ะนั่นแหละ มีเตียวก๊กคนหนึ่งเลยสองคนก๊กก๊กนี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ผมจำไม่ได้จริงๆนะขอรับเฮ้ยเดี๋ยวแจกันแจกัน แจกันเดี๋ยว เก็บแจกันมาแล้วนี่เนี่ยเรียบร้อยนะขอรับโอ้จบแล้วนะขอรับด่านนี้ โอ้เป็นไงล่ะ นี่นะอาวุธของกวนอูยังกากๆอยู่เลยนะขอรับโจมตีได้แค่4ทีนะขอรับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าเรา ผ่านยังไงเนี่ยครับภาคนี้ก็คือมีให้ดูด้วยนะครับ ระหว่างตอนที่เราเริ่มเล่นกับถึงตอนจบนะเราฆ่าแม่ทัพตัวไหนไปบ้างเราไปทางไหนบ้างเห็นไหม แต่ภาค5ไม่มีนะขอรับ อันนี้ได้ชุดเกราะ มาก็ไม่ต้องเอาทิ้งไปเลย ครับ นี่อัพเลเวลแล้ว เลเวล2ขอขึ้นเลเวล3ได้ไหมไม่ได้นะครับ ก็ยังโจมตีได้4ทีอยู่นะครับนะขอรับแต่เพิ่ม พลังโจมตีเป็น19นะขอรับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะขอรับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนแล้วก็อย่าลืมดูพี่หัวนมชมพูด้วยล่ะนะขอรับ อี